สวัสดีค่ะ พบกับพี่โออีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ แม่พี่โอนะคะ ไปเก็บลูกเก่าลักมานะคะ อันนี้ที่ปลูกไว้นะคะ ดูสิคะฝักใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวว่างจะพาไปดูต้นนะคะ อันนี้นะคะเราปลูกมาได้ประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็ออกผลนะคะ เป็นแบบนี้ข้างในก็คือเป็นเม็ดเก่าลักนะคะ อันนี้คล้ายๆเม็ดเก่าลักที่เราซื้อทานกันนะคะ แต่อันนั้นจะเป็นของเกาหลีเนาะ แต่อันนี้มีต้นกำเนิดอยู่ประเทศจีนตอนใต้นะคะ แล้วก็ได้นำสายพันธุ์มาปลูกในประเทศไทยนะคะ ตัวนี้ค่ะ รสชาติคล้ายๆกันแต่ว่าจะไม่มีความหอมเหมือนเกาลักที่ขายในเยาวราชนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่สรรพคุณและมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เพื่อนๆลองซื้อมานะคะ มาต้มหรือว่ามาคั่วได้นะคะ จะมีความ